ก่อนนอนวันนี้นะคะ เราแต่งหน้าเนาะแต่ว่าเราต้องคลีนก่อน นิดนึง ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ คลีนหน้าก่อน สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่เราแต่งหน้าแล้วเราจะต้องคลีนก่อนเลย คือวันนี้ลอง test เครื่องสำอางเนาะเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็เลยจะต้องแบบ นึงค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าเนี่ยเรา ล้างหน้าเลยได้ไหม จริงๆก็ล้างได้นะ แต่ว่ามันจะออกไม่หมดไง แล้วคราวนี้มันจะทำให้เราเป็นสิวได้ หน้าเราไม่สะอาดพอ มีการทาเปลือกตาด้วยนิดหน่อย นี่นะคะทุกคน เราก็จะใช้แปรงที่สองก่อนเลย อันนี้กันก็จะเช็ดตัว หน้าก่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ ค่อยเช็ดที่ปากนะคะ วันนี้ก็ทาลิปสีใหม่ สีนี้คือสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวลิปสีนี้ให้ดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเช็ดตรงคอนิดนึงเมื่อกี้เราอาบน้ำแล้วนะทุกคน แล้วก็เช็ดตรงปาก ปกติอยู่บ้านเนี่ย ไม่ค่อยได้แต่งหน้า เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่านะคะ ด้วยน้ำเย็นที่กันแช่เย็นแล้วเนาะเราก็จะแบบ ใช้ลงมาแบบนี้ก่อน เย็นมาก ใช้ขวดเท่านี้ขวดใหญ่ 1.5 ลิตรนะคะ ทุกคนเท่านี้ก็พอละ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงนี่เลยกันก็ใช้ตัวสำลีนะคะ Baby Face ก็ใช้ตัวนี้นะคะในการล้างหน้า เพราะว่าเขาแบบว่า Baby Face อะรู้สึกว่าแบบใช้แล้วแบบหน้าเราต้องดูเด็กแน่เลย <laughs> ก็เลยใช้แบบ Baby Face นะคะทุกคน อันนี้คือแบบถูก็ต้องถูตรงปากนะ โอ้รู้สึกแบบ หน้าสดให้ทุกคนดูได้แบบ <laughs> กล้าหน้าสดมาก กันก็จะทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ยัง ไม่ เมื่อกี้ ก็จะใช้ นี่นะคะทุกคน กันจะจัดฟันแบบใสนะคะ วันนี้คือใส่จริงเพราะว่าไม่ได้ใส่มาน่าจะ3 วัน แล้วก็ล้างออกจากนิดนึง สำหรับ โป้เนี่ย6 เดือนทำทีนะคะ การก็ใช้ที่ ในใจคิดว่าถอดแล้ว <laughs> อ่ะ ใช้เป็นตัว Rohto Kiss อันนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนตัวเนื้อเจลลี่อ่ะ เหมือนคลิปอันเนี้ยเคยทำให้ทุกคนไปแล้ว อันเนี้ย เนี่ยมันเป็นเนื้อเจลลี่นี่ออกปะ จะแตกตัวไปเลยอ่ะ
คือหมดเนี่ยก็เลยเอามาใช้หมด นี่ชมไปเลยนะคือต้องคือชอบใช้ตัวมาในตัว sleeping mask ในการมาร์กหน้านะคะถ้าเราทำใช้ตัวนี้ที่ทำคลิปไปเนาะใช้ไปแล้วแต่ว่าวันนี้ใช้ตัวคิดก่อน แต่เจลลี่มันจะเรียกคนเขา
พอเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกันมีมาร์คของบาโนบากิเยอะมาก เยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะสุ่มเอา อ่ะ อันนี้ละกัน
อันนี้เป็นสูตรที่ทำให้ผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสแล้วก็ up ให้เป็นผิวแบบสาวเกาหลี Korea Korea นะคะสูตรนี้เลย การใช้เป็นสูตรเนี้ยก็จะใช้เยอะเลยนะคะทุกคนคือก่อนนอนเนี่ยมันไม่ได้แบบจะต้องทำอะไรแล้วอะนึกออกปะก็ทาแบบเยอะๆฉ่ำๆแบบนี้ไปเลย ดูนะ อันนี้คือเป็น sleeping mask ที่กันชอบมากเพราะว่าเราทาแล้วอะเรานอนได้เลยทุกคน มันดีตรงนี้เลยก็จะแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะกันก็จะซื้อมาแบบทุกสูตรเลยทุกคน อย่าถามว่าใช้เฉพาะสูตรไหน มีกี่สูตรที่ฉันซื้อหมดอะอันนี้เป็นสิวน่าจะแบบเป็นประจำเดือนนะก็จะมีสิวนะคะพอเสร็จแล้วถ้าเหลือก็ทาแขนได้เลยนะคะทาแขน ก็ วาสลีนทาปากค่ะ กลางคืนคือปากแห้งมาก ทาไปแบบฉ่ำๆเลย
ไปนอนกัน Good night ค่ะ